โต ไอ้ดอกลูกชายเพิ่นก็เป็นตาแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ มีแต่ผู้ดำๆเลย อืม ฮึบฮึบฮึบเออระวังตีนเด้อจ้ะ อ้อ
ยกซองเลยวะ
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้มันบ่แม่นอันมีหกไดมีมีเท่าไหร่ เอ้ยหกเลยเนาะเออข้อยกำลังว่าสิเว้าเก้าคือนี่โอ้ยบอกได้อยู่จักนี่เนาะ <laughs> นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วเรื่องอื่นเรื่องลายนี่ก็บ่ได้ถามเจ้าของเรือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจัดมาให้เองเลยโลด
เราแซนเลิกกันเหงานะ
เสื้อไพ่เนาะ เฮ็ดเสื้อไพ่ก็แม่นเนาะ
<laughs> จักชื่อไผจักอย่างแล้วแบบว่าบ่ได้ถามเจ้าของเรือนว่าเออเจ้ามักลายไหนนะแบบเอามาให้เพิ่นเองเลย <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นลายหยังพุ่นนี่เนาะ อ่า อืมมันเป็นคือน้ำๆนี่นะเนาะ
ลายน้ำบ่ยักบ่ว่า
ลายน้ำทะเลเนาะ <laughs> พบพ้อกันตอนบรรยากาศแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย เนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้เนาะ อ่าอยู่ที่เรือนชานของทางน้องดำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แวะเข้ามาตอน ค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะปกติทางบ่าวแสนก็สิเข้ามา ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ แวะเข้ามารอบแลงพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เข้าบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันความคืบหน้าเนาะ อ่าเรือนชานของทางน้องดำให้พี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่น อ่าก่อเนาะแล้วก็ตั้งวงกบ แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังเหลือแต่เทคานแล้วก็ อ่า ตั้งบล็อกแก้วก่อขึ้นไปจนสุดเลยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่แสนซื้อบล็อกแก้วพี่น้องเอ้ยเนาะจำนวนหก หกแก๊สพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาให้ทาง น้องดำเพิ่นเนาะ อ่าห้าแก๊สพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหกแก๊สเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะทางสร้างเพิ่น กำลังพากัน เทคานอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะ สบายดีเด้อสร้างเด้อ <laughs> เนาะเดี๋ยวว่างานปิดตอนท้ายค่ำเนาะ
แม่น
อ่ากำลังเทคานพี่น้องเอ้ยเทคานนี่ก็แม่นอ่าเบิดทางนี้เนาะยังทางอันตัวหน้าพุ่นบัดนี้เนาะ
ทางระเบียง
เอ่อคานบักใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก่อเนาะอ่าทางในนี่ก็คันห้องคันหยังพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ทางนั้นเพิ่นเริ่มเทคานแล้วเทเทหม้องหนึงนี่บ่อ้ายตัวน่ะ
มา แม่น
อ่าเทหม้องหนึงนี่เนาะ
แม่น
อ๋อมื้อเช้าแม่นแข็งแก้แบบออกก็แม่นตั้งวงกบได้เลยเนาะ
ใช่อ่ะ
<laughs> โอ้โดยโดยเนาะบ่ได้พาลูกพาเต้าไปอ่าเที่ยวอ่างานบุญส่งเรือบ่เนาะ
บ่ได้ไปเล
บ่ได้ไปเนาะ <laughs> อยู่เรือนคือเก่าเนาะ
ย เจ้า
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออผู้ทางอัน
ไปเที่ยวเฮาเฮ็ดเวียก
<laughs> ลุยเวียกเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาสู้ๆเนาะโอ้เอาปูนมาเพิ่มอีกเลยพี่น้องเอ้ยปาโตให้ดอกลูกชายเพิ่นก็เป็นตาแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่บักลำๆเลย
เออมีแต่ผู้ดำๆเลย
ผู้ลำๆ
<laughs> เอ อเออคือต่างกันกับพ่อแท้เนาะ
อืม
เออ
ผู้นั้นลูกพ่อผู้ดีปูน
<laughs> ผู้นั้นบ่
แม่น
ผู้นี้บ่แม่นบ่
เออลูกเชี่ยว
เออฉันบ่ซะ
ลูกเชี่ยวผู้นี้
<laughs>
อันนี้หลานนี่
หลานเนาะ
หลานสองนี่
อ๋อลูกหลานเนาะเพิ่นมาซอยเวียกพี่น้องเอ้ย
แม่นลุยเวียก ไม่ได้ออกโรงเรียนแต่น้อยล่ะ
กำลัง อืมแต่ว่าพาพากันอ่านได้เขียนออกอยู่แล้วว่าเขียนเป็นอยู่แล้วว่าพากันออกกะก็ยังบ่อยากปานใดเด้เนาะ
บ่ปานใดแหละคุมื้อนี่โอ
<laughs> โอ้
ย้
ยพี่น้องเอ้ยคือว่าอะไรกันว่าเราเรียนต่อไปเรื่อยๆมันก็เนาะค่าใช้จ่ายนั่นนี่แน่พี่น้องเอ้ยเทื่อเรา
นั่นแหละ เขาบ่ได้ศึกษา
อืม
ตัวเองคันศึกษาตัวเองคุมื้อนี่โยปานไหมลูก
<laughs>
ศึกษาตัวเองโทรศัพท์ก็มีคุมื้อนี่โอ้ก็สบายเรียนทางโทรศัพท์ก็ได้ขอบใจ
เออ โดย อืมอีกสอบนี่แม่น
เออ
อ่าถึงเป้าหมายเนาะ <laughs> ถึงเป้าหมายพี่น้องเอ้ยอ่า
ไหน นี่มันก็ยังบ่นั่นปานใด
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามารอบค่ำมื้อนี้เนาะปกติสิเข้ารอบตอนเช้า <laughs> เข้ามารอบค่ำพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีว่ามาแต่เวียกกันแหละเนาะมาแต่เวียกมาทางอันแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาแวะเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนตอนนี้เพิ่นกำลังเทคานเนาะแต่ว่าก่อนี่ก็ได้ได้อันอ่าประมาณหนึงแล้วเนาะน้อยเนาะ
แม่น
อ่าก็ถือว่ามื้ออื่นนี่ก็ตั้งวงกบตัวนี้นี่
ว่า
ทางนี้พร้อมบ่
แม่น นี่เป็นตอนเช้าเนาะ
อืม
ตอนเช้าเราก่อตัวนี้ ตัวนั้นเป็นตอนแรง
เออ พอแล้วก็เอาขึ้นให้มันฮอดฮอดอ่าจุดหมายเดียวกันแล้วก็จังจังเริ่มจังเริ่มเทอีกบัดนี้เนาะ
เทอีก
เออแห่เฮานี่ได้สร้างเพิ่มอีกบ่อ้าย
แหม เอออยากว่า
อ๋ออ่ะมาสดีจะมาอยู่ทางนี้มันมันย้อนว่ามันย้อนแสงอะนะ โดย <laughs> โอเคอ่า
ได้ รู้สึกว่าจะได้สร้างเพิ่มได้ไหม
อย่างละรถคือเก่าเนาะ
แม่น
อ่าเอาแบบเอาแบบอย่างละรถคือกันคือเก่าเลย
อ่าพอดี
อ่า
แก่
เพราะว่ามันก็ยังสิได้เฮ็ดเรื่อยๆอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้ว่าเออแล้วแต่ส่ำนี้ซี้นะ
แม่น
อ่าเอาสบายดีแม่ <laughs> ยังบ่ทันได้ไปหา <laughs> เพิ่นย่างมาหาก่อนเลยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่ไสน่ะ
มาแต่บ้านนุ่นยา
มาแต่บ้านโนนยาง
โดย
เออไปยัง
ไปอัน อันนั้นคันมาเบ่งถัดน้องสาว
อ๋อหยิบขันบักเบง
โดยสบายดี
อื ม โดยโดยไปลอยกระทงใช้มื้อแลงนี่
จังว่าแล้ว
จังว่า <laughs> น้ำนองน้ำนองแค่นี้เนาะ
น้องมาแต่สิเลยมีแต่ลอยโคกบ่จัก
<laughs> ลอยโค้งบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
ยังนางดำกับลูกและลงไปลอยโคก
เออ <laughs> เอาหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ อ่า ไปกับมันน้องดำบ่
โดย
เออ แวะเข้ามา อ่าเยี่ยมเบิ่งแม่เนาะเพราะว่าตอนมื้อมื้อเช้านี้ก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาอัปเดตเบิ่งทางสร้างเพิ่น กำลังเทคาน ถือว่า ไวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอืม
ไปแต่ช่วงต่ำนี่นะ <laughs> ขึ้นสูงแล้วก็อยากซ่าๆได้จักหน่อยแล้วบัดนี้
<laughs> แม่น เออก็
มันวิดดินเลยเด้
ถือว่าคันว่าวิเฮาฮอดขึ้นไปฮอดตรงนี้แล้วมันก็ใกล้แหล้ว
อ่า
อ่ามันก็ถือว่าใกล้ใกล้สิแล้วแหละอ่า มันก็สิไปตามขั้นตอนของมันนั่นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่าเทคานตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าเราบ่ได้ก่ออยู่แล้วทางนี้นะ มีแต่มีแต่เทคานซื่อๆเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
อ่าเทคานไว้แล้วก็เอาดินมาใส่
ก่อนนี่ก็โยก
คือคือว่าเห็นดินไกลแก่ก็ไปก็มาอยู่แหม
จังว่า
เพิ่นบ่ได้นั่นบ่เฮาคันว่าเราอยากได้นี่ได้บ่
จังว่า ขน่อยบ่เห็น
ยังบ่เห็นบ่เพราะว่ามื้อนั้นเห็นเห็นกายกับกายมาอยู่อะนะ
ขน่อยก็บ่เห็น จากอามาแต่สิเลยแต่รักษาหก
เออ
นี่แนวเลย
ดินนั่นบ่
แม่นแหละ ยังแต่ไกล
แต่ว่าเราอยากเอามาใส่ ถมไว้ที่ให้มันแน่นที่หรือว่าเราก่อแล้วก่อนบ่จั่งใดก็นั่นแหละเนาะ ก่อแล้วก็หยังก่อนบ่
จังว่าน้ำเพิ่นแหละ
อืม
น้องสร้าง ขน่อยก็บ่จักอยู่ในสร้างเพิ่นสิว่าแนวเลย
<laughs> ก่อแล้วก่อนบ่สร้าง ก่อแล้วก่อนเนาะ มันก็มา ฮอดขั้นนี้แหละพี่น้องเนาะก่อแล้วก็หยังเอาดินมาใส่บัดนี้ ให้เพิ่นก่อแล้วเรียบร้อยก่อนบัดนี้ยังเหลือแต่ทางเทิงที่อะนะ <laughs> อ่าโดยสบายดีเนาะ <laughs> น้องดำพี่น้องเอ้ย อ่า อ่า บ่ได้ไปขายบัวบ่
ไปว่ามื้ออื่นอย่าไปหาเลาะ
อ่า
จากมื้ออื่นจากมื้อหือของอาหวานนี่เฮ็ดนั่นเลยมันจังทันแก่บ่
<laughs> เห็นว่ากันเนาะ
เล่นอยู่คู่มื้อเนาะ
มันก็ยังบ่ทันได้แก่แล้วเนาะ เออ
ยากเอ้ย
ก็เริ่มช่วงแล้งๆนี่ก็บ่มีแม่นบ่แม่เบิดคือกันแหล้วเนาะ
หมดแหละ
เบิดช่วงคือกันแหล้วเนาะ
เป็นโซ่งได้
อืมเป็นช่วงเป็นยามเนาะ
โดย
ว่าก็ได้ได้บัวยามแล้งนี่คือสิได้เงินดีๆนะ
อันนี้ผัดโบผัดโบยามพ้นได้กะส่ำนั้น
<laughs> เออ
เออมันได้แต่ช่วง
แล้วพอได้แต่ ว่าซื้อกินก็ยังทั้งเยอะได้มาบ่อยากขอเลยนะ
อืม
ช่วงหน้านี่แหละได้ฮะ
<laughs>
พอได้แต่ซื้อกินซื้ออยู่กะ
โดย
พอปานนั้นแล้ว
เบิดเดือนสิบเอ็ดนี่ก็มันก็อยากเบิดได้ห้วยแล้วบ่
เริ่มบ่มีแล้วเนาะ
อืมมันได้แต่ช่วง ถ้ามันเป็นแต่หัวปีก็ช่วงเก้า
อืม
เก้าห้าสิบ
โดย
สิบเอ็ดแล้วก็อยากเบิดแล้วบ่
<laughs> แบบเข้าเลยเนาะ
อืม
เข้าก็ยังเริ่มเกี่ยวแล้วนี่ก็ห่วยพี่น้องเอ้ย <laughs>
ขน้อยความบ่มีกินฮอดโฮ พุดโฮมันกับปานนี้ไปขายพอได้ซื้อกินไปเจาะ
อ่า เป็นจั่งใดหัวบัวเนาะมันยังบ่เคยเห็นเลยพี่น้อง
อีต้มหวาน
เอานะอันเห็นว่าเขาอันขายน้ำสายบอกสายบัวเอียง
อื ม
เขาอันเขาขายอันเป็นน้ำมันเป็น
แบบว่า
เขาซอยใส่อันตัวมันเป็นเป็นฟองเป็นฟองดอกเขาซอยใส่
อ๋อมันจะเป็นปล่องเป็นปล่องเนาะ
อ่าเขาต้มนั่น
น้ำสีดำๆ
เออ แบบว่าปรุงเอาไปเฮ็ดเฮ็ดหวานเนาะ
เออ
อ๋อผู้
เฮ็ดน้ำมันนี้แล้วเขาขาย
รถยกพี่น้อง <laughs> ได้บ่
นั่นเด้
ได้อยู่บ่
<laughs> โอ้ โอ้โอ้ระวังหนีบมือกันได้
อย่ายุ่อย่ายุ่ยก เออ
อืม ฮึบฮึบฮึบ
เออ
เออระวังตีนเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs>
คุณยุ่ยุ่กายทางไหนมันเอียงเอียงมาเออเอียงลงมาบาดนี่
ว่าบ่สูงก็สูงเติบเลยเนาะ
เออ
ว่าบ่สูงก็
เยอะเนาะว่าทางนี้มันต่ำได้ไหม ทางนี้มันเป็นดินต่ำเด้ มันก็ มันนั่นแหละนึงมันมันมันทำ ตัวนี้แบบว่าตัวแรกอะมันมันมีแต่ทางนั้นเด้ อ่า
เอาฟังมาใส่ก่อน
พาเดียวว่าแสนสิไปคนนั้นมาไว้ให้ก่อนเนาะบล็อกกันนะบล็อกแก้วนะ อ่าไปไปพี่น้องมาทางนี้มาบ่สวัสดี <laughs> เดี๋ยวสิค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบล็อกเขานี่ก็เพื่อว่า อยู่ไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่บ่เนี่ย ย่างเอานี่ก็ได้เนาะย่างเอานี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้ขึ้นได้พี่น้อง อ๊บ อ้อ
ยกซองเลยวะ
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้มันบ่แม่นอันมีหกไดมี มีเท่าไหร่ เอ้ยหกเลยเนาะ เออข้อยกำลังว่าสิเว้าเก้าคือนี่โอ้ย บอกเลขจักนี่เนาะ <laughs> นี่เด้พี่น้องเนาะ อ่าแล้วเรื่องอื่นเรื่องลายก็บ่ได้ถามเจ้าของเรือนเลยพี่น้องเนาะจัดมาให้เองเลยโลด
แบบเสื้อไพ่เนาะ
บ่าวแสนเฮ็ดแนวเลิกก็เหงานะ
แบบเสื้อไพ่ก็แม่นเนาะ
<laughs> จักชื่อไผจักอย่างได้แบบว่าบ่ได้ถามเจ้าของเรือนว่าเออเจ้ามักลายไรนะแบบเอามาให้เพิ่นเองเลย <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นลายหยังพุ่นนี่เนาะ อ่า อืมมันเป็นแบบคือน้ำๆนี่นะเนาะ
ลายน้ำบ่ยักบอกว่า
ลายน้ำทะเลเนาะ <laughs> เออคือคลื่นน้ำนี่เด้ อ่ะอ่าฮะ อึ๊บ <coughs> อืม
ใจดิซั่น
<laughs>
เบลหายแล้วเบล
เออเนาะโอ้ย จะได้หลายคนนี่เนาะอ่า พี่น้องเอ้ยข้าเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บข้าเดียวเบิดเนาะ อ่า หาบล็อกแก้วมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้มันยังน่ะ
โอ้ตรงแล้ว
เออตัว บีตกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บีตก เออพอจะดีเอ้ย
ยอมบ่ได้กินเนาะ
เออมันยังเจ้าชื่อยังมือให้ลูกเจ้านี่
ขนมบ่
อ๋อลูกเจ้าก็ใส่ลูกเจ้าก็ใส่ไปซี่บ่นี่
อืมลูกชายข้อย
ใส่ไปซี่ตลอดบ่นี่
แม่นมัน
เท่าไรนี่นะ
แสนเก้าสิบกว่านี่แหละ
เออแสนเก้าสิบมันมีจักอันนี่เนาะ
นี่มันว่าแสนนี้ได้น่ะหก หกสิบสองชิ้น
โอ้นี่บ่
แม่น
อืมมาลูกชายเนาะ
แม่นถูๆไทยๆไปซั่นแหละ
<laughs> ถูๆไทยๆ <laughs> โอ้ยเนาะ
มีเงินช่วงนี้พอจะดีก็ได้พี่น้องเอ้ย
ขนมไปต้อนทางน้องๆเพิ่นก่อน กะมื้อนี้ก็ทางบ่แสนซื้อบล็อกนะพี่น้องเนาะ บล็อกแก้วเนาะมาให้เพิ่นห้า ห้าแก๊สพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ครับ เอาบ่นมนี่เอาบ่นมนี่ หึ
เอาทุกอัน
เอาบ่ขนม กินจะบ่ขนมนี่ฮะกินเป็นบ่ฮะ ฮะผู้น้อยๆกินเป็นบ่ขนมนี่
ถูเอาลูกถูเอาถูอันเพิ่นนะถูเบิ่งดู
ถือเบิ่งอยู่
ถูเบิ่งดูถูเบิ่งดู
ฮะ
แม่
แม่ให้แม่มาเอาให้แม่มา
แม่
<laughs>
ถูกดูถูกถูกแทน
อ่าเนาะเอาไว้
ที่พอดู
ไปกินเด้อ
ถูกให้ใหญ่บางเด้อ
เออ ฮะ
นี่เบิ่งเด้อ
<laughs>
นี่อายเนาะ
เอออายบ่ อายยัง เออ
อย่าได้ก็เด้อเบิ่งเอา
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะซื้อบอกแก้วใส่โอ้อยู่พี่เนาะ เออ เนี่ยลายมันก็พี่น้องเอ้ยก็ มัน มีอยู่หกอันเนาะแก๊สหนึ่งเนาะ อ่า กำลังว่าสิว่าว่าเก้ากินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่แม่น งามอยู่บ่แม่ งามอยู่บ่
งามแล้วสาธุขน้อยก็บ่เคยได้เนาะ
เออ ตั้งหมวดใดก็นี่เนาะ
ได้นี่ก็โอ้ยดีใจแหละขน้อยก็ได้
เป็นม่วนนั่นม่วนนั่นแหละบ่แซ่น
ฮะ
เอียงเอียงข้ามมันก็สิงามอยู่เด้
มันมันมันหมุนเด้
แม่นแท้ก็งามอยู่
มันต้องตั้งสิเด้
นั่งจับเอา
ตั้งแบบใดก็ได้เนาะ
นั่งจับเอา นั่งจับเอาบัดนี้
อ่าตามเฮามัก
อืมตามเรามักเลย
เออไอ้
เออแม่ได้
ถามทางน้องดำเพิ่นเด้อเรื่องตั้งเด้อ
เออแม่
<laughs> เพิ่นมักแบบใดเออหมวดใด
หมวดใดเนาะ
อ่าสิสิแบบอ่าเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยมบ่คือแบบตั้งไปตรงเลยบ่นะ ตั้งตรงตั้งตรงต่อกันสามก้อนเลยบ่หรือว่าจังไดหั้นนะ เรียงกันสามก้อนว่าซี่ ก็งามอยู่เด้เนาะ ใส่แบบเรียบๆไปหน่อย
มันเอาแบบ
อ่า พอดี พันห้า มัน แก๊สหนึ่งน่ะสามร้อย เนาะ บินข่อยอยู่ไสก็บ่
ดินอัน ดำเพื่อเอาไว้นี่เด้
อ๋อนี่ดิ
อ๋อนี่นี่ส่ง
บินซื้อว่าบินซื้อเครื่องไงนะ <laughs> เออ
จะจะเอาไว้ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
จะดินเหลือแล้ว
แม่นบินบินสร้างเครื่องเนาะบางอันก็บ่ได้มีบินก็มีเด้อน้องดำ <laughs> มีเป็นบางอันเด้อบินก็
มีแต่บางอันเนาะ ของสำคัญสิใช้บินบ่
มี เออมีเป็นบางอันเนาะเออบางอันก็บ่ได้มีบินก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮาซื้อมาเข้ามาเลยสินะ เออ พันห้านี่ได้ไหมเด้อ
โดย
เออพันห้าร้อยแก๊สหนึ่งสามร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่พี่น้องเอ้ย
โดย
บินที่ว่าทางบ่แสนซื้อ บอกแก้วมามื้อนี้เนาะ
เอาปล่อยก็ไปลุบแล้วแหละ
เออ
อย่าเอาอันนี้เฮ้อแม่
เอาขนมบ่กินขนมบ่หำ
อย่าเอาอันนี้ไปเฮ้อแม่ได้
เอออย่ามาเอามาเอาเนาะ เออ <laughs>
เอา
แม่ เออ กำลังเรียนเว้าบ่
หากะประเจาะประแจนี่แหละของหากะอันนี้ปีหนึ่งกับสองเดือนบ่ล่ะ
อื ม ปีหนึ่งสองเดือน
สองเดือน
อืมปีสองเดือน
ปีสองเดือนเนาะ
เล่นแล้วบ่
น่ะ
หาก็เห็นย่าง
<laughs> กำลังเริ่มเรียน
เออหากะเห็น
เออ กำลังเรียนเนาะ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แก้ให้เพิ่นด้วยแหม
อันนี้แก้นมก็ได้
กินนม อืม
กินอะไร
ถ้าอยู่อากาศตอนแลงก็มันเย็นแน่แหละเนาะ
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
กินบ่
แกะมาเลยอ่ะ
ทุกสิเพิ่นบ่ได้เข้ามาหาบ่เห็นเพิ่นมาอันเดียว
เพิ่นมาเมื่อวานนี่มาเอาขน้อยมื้อวันมันหยาง
บ่ เออ
สังฆทานผาเข้าลานนั่นเด้ผู้จ่ายนะ
โอ้ แล้วเรียบร้อยเนาะแม่เนาะ
แล้วแล้วสาธุ
อ่า
นี่กินกะเพิ่นก็ใส่วิทย์แล้ว
นี่ยังน่ะแม่
เอาของลับนี่แหละไปอันแบบว่าเฮาหงหมดหงหมอหั่นเด้ แล้วเพิ่นซอยมาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผู้มีบุญนั่นเพิ่นก็ซอยมาเฮ้อกระจุบแล้วอันนั้น
อืม โดย
สาธุเพิ่นก็
บ่แน่บ่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> ดีใจนำดีใจนำเนาะ
โดย
อ่า กินบ่อยู่แซ่บอยู่บ่ <laughs>
ถูกนะแม่ลูก
ถูกนะ ถูกคำก่อนเรายังกิน
ถูกเลย ฮะ
บ่แซ่บ ว่าสิเอานมเด็กแต่ซอยให้เพิ่นมันเบิดก่อน ซื้ออยู่ร้านทางเข้ามานี่
จะว่าลูกยา
อ่า ฮ่าเอาแต่เว้นตกแล้วแหละพี่น้องเนาะทางนี้ก็สิได้เริ่ม หวนกลับแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> อ่าเพิ่นสิพากันพากันมาตะแกรงกระเป๋าแล้วก็มาไว้นี่ก่อนว่า มาเบิ่งทางสร้างมันก่อน บ่ได้มีใครเข้ามาหาบ่มื้อนี้บ่จิตบ่ได้เข้ามาบ่
บ่
บ่ได้เข้ามาเนาะ อืม โดยโดย มาจอบเบิ่งอย่าว่ามันอันอันทางสร้างเพิ่นขาดหยังก็เฮาสิสั่งมานะ แต่ว่าแร่นี่ก็สิได้สั่งมาเพิ่มอีกอยู่นี่ แร่ทราย เพิ่มอีกเพราะว่าสิได้เทตัวนี้เด้เนาะ อืมปูนเรายังจักสอบน้องหลัก
น้องก็ยังหันไปเบิ่งเนาะ
เอาให้เบิ่งบ่
ปูนเขียวเพิ่น ลงไปเบิ่งปูน
อืม
เว้าแล้ว หาได้ยินเขาสั่ง
<laughs> ลองเบิ่งเดี๋ยวว่าแซ่ย่างไปเบิ่งก่อนเนาะยังอยู่จักสอบพี่น้องเอ้ย
แม่เอาเฮ้อลูกแม่เอาเฮ้อ
โอ้เนาะเสานี่ อันแบบเพื่อสิเจาะไร่ก็ไม่ธรรมดานี่เนาะ <laughs> คักแน่ดิ <laughs> เอ้ยเนาะ
ดีพี่น้องเลย
เด็กมันใหญ่ แน่ตึงบัดนี้ เออ โอ้ยสะดสิแข็งเนาะบ่ซะดี
แม่น
ส่วนครับส่วน
<laughs> ยังหลายบ่เนาะ
ยังปูนอันนี้ยังเจ็ดสอบปูนคิ้วยังสองสอบ
อ๋อปูนเขียวทั้งสอง
โดย
ตัวนี้อีกเจ็ดบ่
เจ็ดโดย
อ๋อยังเจ็ดศอกเนาะ
เขียวสองแดงเจ็ด
โดยมีแต่มันบัดมันเบิดพูดได้เด้อน้องเด้อมันเบิดได้จังบอกเนาะเดี๋ยวว่าเซ็นเอามาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบ่ได้บัดนี้เด้อโดยทางว่าแสนครับป้าได้ได้บัดนี้เด้อโดยโดยเนาะขอบใจคือกันพี่น้องเอ้ยไปเข้ามาเยี่ยมยามเบิ่งเนาะอัปเดตเรื่องเฮือนเบิ่งซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าไปเฮาใช้ได้ถือว่าไวอยู่เลยทางสร้างประเทศกัน <laughs> เนาะเอ่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางว่าแสนลำลาพ่อพี่น้องไปก่อนเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของทางน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าคืบหน้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิอ่าเป็นเฮือนเป็นซ่านแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห้องเป็นแถวอะไรเลยบัดนี้เป็นรูปเป็นทรงเนาะติดตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะให้ให้เพิ่นเอาปูนเคี้ยวติดมานำรถเพิ่นเลย
อ๋อคันว่าเฮาอันสร้างแห่น่ะบ่
สั่งแห่ทางสายเอามาห้าซอบนะพอพอให้มันเสร็จ
โอ้ปูนเขียวบ่ปูนเขียวห้าชอบให้เพิ่นติดมานำรถเพิ่นเลยเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคโอเค
มันเราจังบ่ได้แก้มาหลายเที่ยว
<laughs> โดยโดยได้ได้ได้เนาะอ่า
ติด
No, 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 no.
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของทางน้องดำพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดไปเนาะคืบหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นเฮือนเป็นซ่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลำลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อสำบายดีเนาะ